ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านภูดิน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 1 ประจำปีการศึกษา 2567 นำโดยท่านผู้อำนวยการกุลวุฒิ วิริยะเมธางกูล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านภูดิน ขออนุญาตนำเรียนผู้ปกครองทุกท่าน วิดีทัศน์นี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นการบอกเล่าเรื่องราวปีการศึกษา 2566 ที่ผ่านมา บุตรหลานของท่านได้เรียนรู้ฝึกฝน ผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอน พร้อมกิจกรรมและการแข่งขัน วันนี้เรามาทบทวนความสำเร็จในปีการศึกษาที่ผ่านมากันดีกว่าค่ะ ทุกท่านคะ ทุกท่านยังจำวันแรกในการเริ่มต้นปีการศึกษา 2566 ที่ผ่านมากันได้ไหมคะ วันนั้นจำนวนนักเรียนของเราทั้งหมด 70 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน เราพบกันวันแรกในวันประชุมผู้ปกครองนักเรียน ณ หอประชุมโรงเรียนบ้านภูดินแห่งนี้นั่นเองค่ะ นักเรียน 70 คนในวันนั้น ถูกหล่อหลอมเป็นหนึ่งเดียว ผ่านการทำกิจกรรมร่วมกัน ผ่านโครงการต้นกล้าคนดีวิถีภูดิน ต้นกล้าทั้ง 70 ต้น เข้าสู่รั้วโรงเรียนในวันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 โดยการจัดการเรียนการสอนจากครูประจำชั้น และกิจกรรมต่างๆ เริ่มต้นของการอยู่ร่วมกันในรั้วโรงเรียน คือกิจกรรมการเลือกตั้งสภานักเรียนโรงเรียนบ้านภูดิน ประกอบไปด้วยนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ประธานนักเรียนในปีการศึกษา 2566 นั่นคือเด็กหญิงพัชริดา สาสีทา ด้วยช่วยกันด้วยกิจกรรมอาณาเขตสามัคคี ได้เรียนรู้การทำงานร่วมกัน และการรู้จักบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบของตนเองในทุกเช้า ในการทำความสะอาดเขตรับผิดชอบของตัวเองนั่นเองค่ะ ภายใต้โครงการต้นกล้าคนดีวิถีภูดิน มีกิจกรรมมากมาย ดังเช่น กิจกรรมต้อนรับน้องหน้าโรงเรียน ในการฝึกระเบียบความตรงต่อเวลาและความรับผิดชอบ กิจกรรมยิ้มไหว้ทักทายกัน ในกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ ฝึกการไหว้มารยาทต่อผู้ใหญ่และผู้ที่อาวุโสกว่า กิจกรรมนักประชาสัมพันธ์รุ่นเยาว์ ผ่านชมรมนักประชาสัมพันธ์โรงเรียนบ้านภูดิน มีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารในทุกเช้าและตอนพักเที่ยง กิจกรรมโรงอาหารบันดาลสุข เพื่อสร้างกฎกติการ่วมกันในการรับประทานอาหาร สร้างระเบียบวินัย และสุขอนามัยที่ดีในการกินนั่นเองค่ะ กิจกรรม My Idol เกิดภาวะผู้นำและผู้ตาม เป็นแบบอย่างในทางที่สร้างสรรค์ เกิดประโยชน์ในการปฏิบัติกิจกรรมอื่น ๆ โดยมีการฝึกทุกวันศุกร์เพื่อความพร้อมเพรียง ทุกท่านคะ ในรอบปีการศึกษา 2566 ที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านภูดิน มีการทำกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ มากมาย เราไปดูกิจกรรมที่ผ่านมากันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยกิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมวันไหว้ครู ประจำปีการศึกษา 2566 กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมวันสุนทรภู่ กิจกรรมวันสถาปนาลูกเสือแห่งชาติ กิจกรรมวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา ได้นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมทุกๆ กิจกรรม กิจกรรมต่อมาเป็นกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติ ได้เข้าร่วมการแข่งขันณโรงเรียนโนนม่วงวิทยาคาร ได้รับรางวัลดังนี้ กิจกรรมการคัดลายมือสื่อภาษาไทย ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่เด็กชายพิชัยภูสิทธิ์บุญน้อย กิจกรรมการวาดภาพระบายสี ได้แก่เด็กชายธนกิจเพียรชนาทได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง เด็กชายธนพัฒน์มูลยาพอ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กิจกรรมตอบปัญหาภาษาไทย บ้านภูดินทีมที่ 1 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง บ้านภูดินทีมที่ 2 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง และนอกเหนือจากนี้ได้เข้าร่วมกิจกรรมแข่งขันทักษะทางภาษาไทย โครงการรักภาษาไทย โรงเรียนบ้านหนองโจดสวนมอน ได้นำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขัน กิจกรรมการคัดลายมือ กิจกรรมการเขียนเรียงความ และกิจกรรมการแต่งคำประพันธ์นั่นเองค่ะโรงเรียนได้สนับสนุนและส่งเสริม
ทางโรง
ได้นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมการคัดเลือกตัวแทนโครงการปลูกฝังคุณลักษณะเด็กและเยาวชน 4 ประการ ตามพระราโชบาย เพื่อส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี การอ่านออกเขียนได้ในระดับประถมศึกษา โดยมีรายการแข่งขันในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 การแข่งขันคัดลายมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 การแข่งขันอ่านออกเสียง ณ โรงเรียนบ้านโคกก่อ ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาโคกก่อหนองโน และนอกเหนือจากนั้น โรงเรียนได้สนับสนุนและส่งเสริม กระตุ้นความเป็นผู้นำ ด้วยการนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมการพัฒนาแกนนำสภานักเรียน ด้วยกิจกรรมการทดลอง ณ โรงเรียนบ้านวังกุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 อำเภอโกสุมพิสัย ทางโรงเรียนมีการจัดกิจกรรมทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา โดยกิจกรรมต่อมาเป็นกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ประจำปีการศึกษา 2566 และได้นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ ณ สะพานเทพสุดา พิพิธภัณฑ์สิรินธร พุทธสถานภูสิงห์ จังหวัดกาฬสินธุ์ที่ผ่านมาค่ะ เพราะกิจกรรมเป็นสิ่งนำแห่งความสำเร็จ กิจกรรมเป็นเหตุให้สนุกสนาน กิจกรรมทำให้ใจเบิกบาน กิจกรรมการทำงานเพื่อสามัคคี กิจกรรมการทำงานเพื่อสามัคคีนั้น มีกิจกรรมวันลอยกระทง ส่งเสริมประเพณีและวัฒนธรรมไทยอีกด้วย นอกเหนือจากนั้นได้นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม ทัศนศึกษานักเรียน ภายนอกสถานศึกษา ณ จังหวัดหนองคายที่ผ่านมา กิจกรรมที่กระตุ้นความสามัคคี รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย กิจกรรมกีฬาศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาโคกก่อหนองโน โดยได้นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันกีฬา รอบคัดเลือกณโรงเรียนบ้านนานกเขียน และมีพิธีเปิดรอบชิงชนะเลิศอย่างยิ่งใหญ่ ณโรงเรียนบ้านโคกก่อ จนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันกีฬาเปตองชาย รางวัลกีฬาวิ่งผลัด 4 คูณ 100 เมตร รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เนื่องในงานกีฬาศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาโคกก่อหนองโน ประจำปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านภูดิน ได้นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขัน การกล่าวสุนทรพจน์ รักษาชาติและความเป็นไทย ไว้ด้วยลมหายใจของประวัติศาสตร์ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทอง ระดับประถมศึกษา ตัวแทนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษามหาสารคามเขต 1 ได้แก่ เด็กหญิงธนัญญา เทศธรรม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และมหกรรมการแข่งขันอย่างยิ่งใหญ่ เนื่องในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 71 โรงเรียนบ้านภูดิน ขอแสดงความยินดีกับคณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านภูดิน ที่ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ ขอแสดงความยินดีกับเด็กชายจักรินทร์ สุปตำ เด็กชายภูวดล มูลยาพอ เด็กชายธนพัฒน์ มูลยาพอ ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ในการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ฝึกซ้อมโดยคุณครูปิยรัตน์ โกษาทอง คุณครูอมร คงแสนคำ และขอแสดงความยินดีกับเด็กชายกวินภพ นามวัน เด็กหญิงอภิญญา จำปาเหล็ก ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันมารยาทงามอย่างไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ฝึกซ้อมโดยคุณครูสุธาทิพย์ เจริญรัตน์ คุณครูบพิตร แก้วศรียาค่ะ รางวัลต่อมาขอแสดงความยินดีกับเด็กหญิงนันทิชารากทอง ได้รับรางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันเล่านิทานคุณธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 เด็กหญิงธนัญญาเทศธรรม ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเล่านิทานคุณธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ฝึกซ้อมโดยคุณครูจงรักชัยสัตย์ ขอแสดงความยินดีให้กับเด็กหญิงอนุธิดาศรีจันทร์ ได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันขับร้องเพลงไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ฝึกซ้อมโดยคุณครูอุทุมพรวงศา ขอแสดงความยินดีกับเด็กหญิงลีลาวดีจุมโฮม ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันวาดภาพระบายสี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ฝึกซ้อมโดยคุณครูปิยรัตน์โกษาทอง รางวัลต่อมาขอแสดงความยินดีกับเด็กชายจักรพัฒน์ผุยบัวค้อ ได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันเล่านิทานคุณธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ฝึกซ้อมโดยคุณครูจงรักชัยสัตย์ รางวัลเด็กชายบารมีนิวงศา ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ฝึกซ้อมโดยคุณครูบพิตรแก้วศรียา โรงเรียนบ้านภูดินนำโดยท่านผู้อำนวยการกุลวุฒิวิริยะเมธางกูล ได้ให้ความสำคัญในวันสำคัญทั้งปีใหม่และวันเด็ก ได้มีการจัดกิจกรรมวันปีใหม่ และนำนักเรียนเข้าร่วมวันเด็กแห่งชาติ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลโคกก่อ และได้เข้าร่วมประกวดแดนเซอร์ ได้รับรางวัลแดนเซอร์รุ่นอายุ 7-12 ปี ในรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 นั่นเองค่ะ เด็กๆมีความสุขและตื่นเต้น นั่นคือรอยยิ้มของคุณครู ทั้งกิจกรรมภายนอกและภายในสถานศึกษา ไม่ว่าจะเป็นการกิจกรรมการเข้าค่ายลูกเสือ ณ โรงเรียนบ้านภูดิน และนำนักเรียนเข้าค่ายลูกเสือ ณ โคกก่อแคมป์นั่นเองค่ะ ผลงานส่งท้ายในปีการศึกษา 2566 ขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนบ้านภูดิน ที่มีผลการประเมิน ITA สถานศึกษาออนไลน์ประจำปีงบประมาณ 2566 ได้รับคะแนน 95.41 ในระดับ AA และในปีการศึกษา 2567 ขออนุญาตแนะนำครูและบุคลากรทางการศึกษา นำโดยผู้อำนวยการกุลวุฒิวิริยะเมธางกูล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านภูดิน คุณครูประถมวัย คุณครูอุทุมพรวงศา คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 คุณครูสุธาทิพย์เจริญรัตน์ คุณครูประจำชั้นศึกษาปีที่ 2 คุณครูบพิตรแก้วศรียา คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 คุณครูนิติพงษ์ ปักเขตานัง
ชั้นประถมศึกษาตอนปลาย คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 คุณครูปิยรัตน์ โกษาทอง คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 คุณครูอมร คงแสนคำ คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คุณครูจงรัก ชัยสัตย์ ในปีการศึกษา 2567 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน นักเรียนอนุบาล 2 7 คน อนุบาล 3 7 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 7 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 10 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 9 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 6 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 15 คน รวมทั้งสิ้นจำนวน 67 คน ท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านคะ ขออนุญาตฝาก Facebook Fanpage ของโรงเรียนบ้านภูดิน ภูดินสคูล เป็นแฟนเพจ Facebook มีการลงข้อมูลข่าวสารในการแจ้งข้อมูลต่างๆ ดังเช่นการประชุมผู้ปกครองในวันนี้ลงทาง Facebook ฝากติดตามด้วยนะคะ ในการรับเงินอุดหนุนประจำปีการศึกษา 2567 ในการรับค่าเครื่องแบบนักเรียนในระดับชั้นอนุบาล ได้รับเงินจำนวน 325 บาท ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 400 บาท โดยรับกับคุณครูประจำชั้น และนำเอกสารรับรองสำเนาถูกต้อง ขออนุญาตแจ้งผู้ปกครองในการหักค่าประกันชีวิตจำนวน 170 บาท โดยทำประกันชีวิตอุบัติเหตุกับบริษัทสยามสมาย มีการชดใช้ค่าสินไหม ขออนุญาตนำเรียนผู้ปกครองดังนี้ค่ะ เมื่อมีการเกิดอุบัติเหตุต่างๆ ให้นำใบรับรองแพทย์และใบสรุปงบหน้าค่ารักษาพยาบาล ถ้าเป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอ ได้ครั้งละ 300 บาท โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ได้ครั้งละ 100 บาท ค่าชดเชยผู้ป่วยใน เมื่อรักษาตัวนอนโรงพยาบาล ได้สูงสุด 500 บาทต่อคืนค่ะ